นี่คือการสรุปเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะครับ รวบรวมเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดเอาไว้ในนี้ เดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ทุกคนครับ เมื่อวานนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะครับ จนหลายคนเนี่ยพูดตรงกันว่าแรงที่สุดเท่าที่เคยเจอมาในชีวิต โดยจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประเทศเมียนมาครับ แต่ว่ารู้สึกโดยรอบไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว จีน อินเดีย หรือบังกลาเทศ แผ่นดินไหวครั้งนี้อยู่บนรอยเลื่อนชื่อว่าสกายนะครับ หรือว่าหลายคนเรียกว่าสแกง ซึ่งพาดผ่านกลางประเทศเมียนมา ผ่านแทบทุกเมืองสำคัญครับ อย่างเช่นเนปิดอร์ มันดาเลย์ พะโค ย่างกุ้ง รอยเลื่อนแห่งนี้ถือว่าเป็นรอยเลื่อนที่ยังมีพลัง แล้วก็สามารถสร้างแผ่นดินไหวใหญ่ๆ ได้ตลอดมา ตั้งแต่อดีตและครั้งล่าสุดนะฮะ ก่อนครั้งปัจจุบันเนี่ยคือปี 2555 13 ปีที่แล้วครับ และจากประวัติศาสตร์ครั้งที่แรงที่สุดเนี่ยอยู่ในปี 2382 ก็คือรัชกาลที่ 3 ของไทย โดยครั้งนั้นเนี่ยความแรงอยู่ที่ 7.9 ถึง 8.3 นะครับ ทันทีที่เรารับรู้ได้นะครับ ก็เกิดความตื่นตระหนกและความโกลาหลนะครับ กับเรื่องเหตุการณ์หลายๆ คนคงรู้แล้วนะครับ แต่แคนจะมาสรุปเรื่องที่ข้างหลังของเหตุการณ์ครับ เพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจไปพร้อมกัน อย่างแรกที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของการรับมือ ด้วยความที่เราไม่เคยเจอกับสถานการณ์ที่รุนแรงขนาดนี้นะครับ สิ่งที่หลายคนทำเนี่ยก็คือการอพยพลงจากตึกในทันที แต่ต้องบอกว่าวิธีนี้ผิดนะครับ ตามสถิติของการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอาคารจะถล่มลงมาภายใน 1 นาที แล้วเวลาที่เราใช้อพยพหรือว่าวิ่งลงมานั้นเนี่ยเกิน 1 นาทีแน่ๆครับ แปลว่าระหว่างที่เราวิ่งลงมานั้น ตึกก็ถล่มลงมาแล้ว ต่อให้ไม่ถล่มก็อาจจะเกิดเศษปูน หรือว่าเศษอะไรก็แล้วแต่ จากตึกเนี่ยร่วงลงมา วิธีรับมือที่ถูกต้องก็คือการมุดใต้โต๊ะหรือเตียงครับ หรือใต้อะไรก็ได้ที่แข็งแรง เพื่อหาที่กำบัง และเมื่อสถานการณ์สงบก็รีบออกมาให้เร็วที่สุด ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินนะครับ เอาชีวิตรอดก่อน รอประกาศว่าปลอดภัยค่อยกลับเข้าไป เหมือนแคนตอนนี้ยังไม่ได้กลับคอนโดเลยฮะ รอเขาประกาศว่าปลอดภัยก่อน เรื่องต่อมาก็คือเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตึกครับ อย่างเช่น รอยร้าว ปูนแตก ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนไปเปรียบเทียบว่าตึกในอดีตเนี่ยยังไม่พังเลย อันเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ ไทยเริ่มมีกฎกระทรวงควบคุมการก่อสร้างอาคารแบบอาคารให้ต้านทานแผ่นดินไหวตั้งแต่ปี 2540 ครับ และมีการอัปเดตเพิ่มเติมเรื่อยมา โดยหลักการก็คือให้อาคารสามารถต้านทานแผ่นดินไหวระดับที่รุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในไทย หรือระดับ 7.0 ถึง 7.5 ซึ่งประเทศไทยนั้นเคยเกิดแผ่นดินไหวสูงสุด 6.5 ครับที่จังหวัดน่านในปี 2478 ซึ่งหลักการในการทำให้อาคารรับมือกับการถล่มพูดง่ายๆนะครับก็คือทำให้มันยืดหยุ่นครับ ขยับได้เอนได้ หรือที่เรียกว่าความเหนียวมากกว่าความแข็งแกร่ง เพราะอะไรก็ตามที่แข็งแกร่งมากๆ ไม่ยืดหยุ่น เมื่อเกิดการกระทบกระเทือน ก็จะพังทลายลงมาเลย โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า แต่ตัวอาคารที่เหนียวก็จะสามารถโก่งตัวและดูดซับแรงแผ่นดินไหวได้ เมื่อแกว่งหรือว่าโก่งครับเราจึงสามารถเห็นรอยร้าวที่หลุดร่อนออกมา และทำให้มีเวลาในการอพยพนั่นเองครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุนะฮะก็มีวิศวกรเข้าไปตรวจสอบว่าโครงสร้างเนี่ยกระทบกระเทือนหรือไม่อีกครั้งหนึ่ง อีกอย่างที่เป็นภาพฮือฮามากๆครับก็คือทางเชื่อมคอนโด2ตึก ซึ่งหลุดร่วงลงมา ก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดนะครับแต่เป็นเรื่องของการออกแบบทางวิศวกรรม เพราะมีการออกแบบให้มันสามารถหลุดออกจากกันได้ หากเกิดเหตุสุดวิสัยนั่นเอง แต่ภาพมันโคตรน่ากลัวเลยฮะน่ากลัวมาก แล้วทำเพื่ออะไรคำตอบง่ายๆก็คือในกรณีที่ตึกหนึ่งถล่มลง อีกตึกหนึ่งที่เชื่อมกันจะได้ไม่ถูกดึงให้ถล่มไปพร้อมๆกันครับ มาถึงเรื่องที่คนสนใจมากอีกเรื่องหนึ่งและเกิดความสูญเสียนะครับ ต้องหาคำตอบก็คือเรื่องของตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่กำลังก่อสร้างถล่มลงมา และเป็นจุดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่ามากที่สุดกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ ตอนแรกเนี่ยบอกว่าเป็นตึกที่กำลังสร้างหลายคนก็เหมือนจะเข้าใจว่าครับว่าอาจจะไม่แข็งแรงเพราะยังสร้างไม่เสร็จ แต่ก็มีคำถามว่าตึกอื่นที่กำลังสร้างก็มีเยอะแยะแต่ไม่ถล่มครับ แล้วความจริงเนี่ยหลาย ๆ อย่างก็เริ่มเปิดเผยออกมาหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวสงบลง โดยพบว่าตึกนี้ใช้งบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาท และเริ่มสร้างในปี 2563 และกำหนดสร้างเสร็จคือปี 2566 ตอนนี้ผ่านเกณฑ์เสร็จมาละ 2 ปี แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ โดยอ้างว่าเพราะสถานการณ์โควิด ส่วนเรื่องที่กำลังสร้างเลยทำให้ไม่แข็งแรง ก็มีการบอกว่าไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าตึกนี้เนี่ยแม้แต่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็เป็นในส่วนประกอบอื่นเท่านั้นที่ยังไม่เสร็จ แต่เรื่องโครงสร้างนั้นเสร็จแล้วนะครับ จึงต้องสามารถรับเหตุการณ์ได้ หรืออย่างน้อยก็ต้องมีโครงสร้างตามกฎกระทรวงที่ออกมาควบคุมอาคาร ตามที่เราได้พูดถึงเมื่อตอนต้นก็คือการป้องกันแผ่นดินไหว จากนั้นเรื่องของโครงการนี้ก็ถูกเปิดเผยมาเพิ่มเติมนะครับว่า ผู้ที่รับเหมาโครงการนี้คือบริษัทอิตาเลียนไทย Development จำกัด และบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัดครับ ก่อนหน้านี้บริษัท China Railway นั้นเคยโพสต์ภาพ แล้วก็บอกว่าโครงการก่อสร้างนี้เป็นผลงานสุดภาคภูมิใจบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของบริษัท และอาคารแห่งนี้นะครับก็บอกว่าเป็นนามบัตรใบแรกของบริษัทในประเทศไทย และเป็นผลงานแสดงศักยภาพของวิศวกรรมจีนในตลาดต่างประเทศ แต่หลังจากเกิดเหตุครับภาพและโพสต์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตึกนี้ก็หายไปจากโซเชียลมีเดียของบริษัทครับที่หลายคนตั้งคำถามว่าสตง.มีหน้าที่ตรวจสอบในการใช้เงินทองของหน่วยงานราชการทั่วประเทศ ได้ตรวจสอบการใช้เงินของตัวเองหรือไม่ นอกจากนี้ครับอีกเรื่องที่คนถามกันเยอะก็คือเรื่องของ SMS เตือนภัยหรือที่เรียกกันว่า Cell Broadcast นะฮะถ้าเกิดจำได้สมัยเกิดเหตุกราดยิงที่พารากอนเราเคยมีการพูดถึงประเด็นนี้ แล้วก็บอกว่าทำเสร็จแล้ว แต่พอเกิดเหตุแผ่นดินไหวจริงๆเนี่ยกลับปล่อยให้ประชาชนต้องจมอยู่กับความไม่รู้เป็นเวลานานกว่าข่าวจริงๆเนี่ยจะออกมานะครับแล้วมีข่าวลวงเต็มไปหมด มีการระบุว่าขั้นตอนของการออก SMS เตือนนั้นเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะว่าต้องใช้ให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งไปยังกสทช.เพื่อแจ้งให้ค่ายมือถือทำและเป็นเวลานานมากกว่าจะดำเนินการได้ ซึ่งกสทช.ก็อ้างนะครับว่าปภ.นั้นส่งข้อความหลายครั้งทำให้ SMS ล่าช้ามากขึ้น โดยปภ.นั้นได้ส่งข้อความมาให้กสทช.
ส่งต่อ 4 ครั้งนะครับ ก็คือตอนบ่าย 2 ครึ่ง 4 โมง 2 ข้อความนะครับ แล้วก็ตอน 4 โมงครึ่ง ซึ่งกสทช.ก็ส่งต่อให้กับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทันที แต่ระบบก็มีข้อจำกัดคือส่งต่อครั้งไม่เกินประมาณ 200,000 เลขหมายครับ ซึ่งปัจจุบันมี 93 ล้านเลขหมาย ทำให้การส่งล่าช้าครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ยังมีเรื่องที่สังคมชื่นชมนะครับ อย่างเช่น ที่มีแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับผ่าตัดคนไข้อยู่หน้าโรงพยาบาล แม้ว่าจะอยู่ในระหว่างการอพยพ หรือว่าพยาบาลที่ไม่ยอมทิ้งหน้าที่ในการดูแลเด็กแรกเกิด แต่ที่ได้เสียงชื่นชมมากเลยก็คือผู้ว่าชัชชาติครับที่ตอบสนองสถานการณ์ได้ดี ทั้งการประกาศให้กรุงเทพมหานครเป็นเขตประสบสาธารณภัย เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สั่งการให้ทุกเขตนั้นตรวจสอบความเสียหาย โดยเฉพาะอาคารสูงและโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว สั่งเปิดสวนสาธารณะตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นที่พักพิงชั่วคราวสำหรับประชาชนที่ไม่สามารถกลับที่พักได้ การจัดเตรียมรถน้ำดื่มและรถสุขาเคลื่อนที่ครับเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือ และเปิดช่องทางในการแจ้งเหตุ 2 ช่องทางคือ Traffic Fondue และ 1555 เพื่อให้ประชาชนนั้นแจ้งเหตุการณ์ความเสียหายและขอความช่วยเหลือ ยังไงก็ตามครับก็ขอให้ใช้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียน เพราะบอกเลยว่าถ้าเกิดเหตุที่หนักกว่านี้ และเป็นการจัดการแบบนี้เนี่ย บอกได้เลยครับว่าโกลาหลมหาศาลอย่างแน่นอนและอาจจะเกิดวิกฤตมากกว่านี้อีกนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยตอนนี้คอนโดก็ร้าวนะฮะก็ยังเข้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องรอการตรวจสอบก่อน แล้วก็ป่วยด้วย เป็นหวัดอีก อะไรมันจะขนาดนี้ ส่งกำลังใจนะครับ ตอนนี้น่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเยอะมากๆ ก็ขอให้เสียหายน้อยที่สุด แล้วก็มีการสูญเสียน้อยที่สุดครับ